โรงเรียนอนุบาลพุทไธสงโอภาสประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2459 เป็นสถานศึกษาคู่เมืองพุทไธสงรวมระยะเวลาถึงปัจจุบัน 109 ปี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายศิวานนท์สวยสว่าง ผู้อำนวยการคนรุ่นใหม่ นักคิด นักพัฒนา ที่เข้ามาเพื่อพัฒนาศักยภาพของโรงเรียน ให้พัฒนาเท่าทันโลกยุคปัจจุบัน จำนวนผู้บริหารและคณะครูทั้งสิ้น 48 คน นักการภารโรง 3 คน แม่บ้านแม่ครัว 11 คน พี่เลี้ยงอนุบาล 2 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 64 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 998 คน ระดับชั้นอนุบาล 198 คน ระดับประถมศึกษา 800 คน อาคารเรียนมีทั้งหมด 5 หลัง โรงยิม 1 หลัง หอประชุม 1 หลัง และอาคารอเนกประสงค์ต่างๆ รวมทั้งสิ้น 11 หลัง ด้านความสำเร็จของนักเรียน นักเรียนศึกษาต่อ 100% ที่โรงเรียนมัธยมพุทไธสง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จุดเด่นและความแตกต่างที่สร้างสรรค์ด้านการศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2564 ถึงปีพุทธศักราช 2566 มีผลคะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ วงโปงลางเมืองแมน วงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง โรงเรียนอนุบาลพุทไธสง วงดนตรีสากล และวงดนตรีไทยของโรงเรียน ซึ่งนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนอย่างยิ่ง นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอล ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทดสอบความรู้ระดับจังหวัด รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาการ ได้รับรางวัลภาพยนตร์สั้นครอบครัว จากสพฐ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ รางวัล Best Practice โรงเรียนสีขาว ความต้องการขอรับการสนับสนุน โรงเรียนอนุบาลพุทไธสงกำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงอาหาร และพัฒนาดูแลด้านสุขอนามัย สุขาดีมีความสุขให้กับนักเรียน พร้อมกันนี้คณะผู้บริหารและคณะครูเล็งเห็นความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีและการรู้เท่าทันสังคมดิจิทัล จึงทำการพัฒนาขยายห้องคอมพิวเตอร์ให้เพียงพอต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ในขณะนี้จึงทำการปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้งหาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยในยุคนี้มาให้นักเรียนใช้ในลำดับต่อไป ขอบคุณครับ